ค่ะช่วยแนะนำตัวด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ต่ายอรทัยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ต่ายได้รับเข็มเกียรติคุณนะคะ ปกติที่ผ่านมาก็จะเป็นโล่เกียรติคุณนะคะ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยนะคะ ได้รับเข็มเกียรติคุณค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ถือได้ว่าเป็นเกียรติประวัติกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวมากๆค่ะ ในครั้งนี้ก็นะคะเข็มเกียรติคุณนะคะ ที่ได้รับในวันนี้ก็เป็นบุคคลที่ทำคุณประโยชน์เพื่อสังคม
ค่ะ
นะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ ถือได้ว่าเป็นเข็มที่เราได้รับ แล้วก็ยิ่งเหมือนกับคอยตอกย้ำว่าสิ่งที่เราทำนะคะ ก็ให้ทำต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะมีอะไรจะฝากถึงมหาวิทยาลัยแห่งนี้ไหมคะ
ก็ คือได้มีโอกาสเข้ามาที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะ คือเท่าที่เห็นได้มีโอกาสได้เดินทางกลับบ้านทางภาคอีสานนะคะ ก็จะเห็นอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามานะคะ แบบยิ่งใหญ่มากนะคะ ถือว่าเป็น มหาวิทยาลัยนะคะ ที่ มาตรฐานแล้วก็ให้ความรู้นะคะ กับ ทุกท่านนะคะ ที่ได้ศึกษาที่นี่นะคะ แล้วก็วันนี้ยิ่งได้มีโอกาสเข้ามาเห็นบรรยากาศนะคะยิ่งรู้สึกว่ายิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ
ค่ะ ค่ะรู้สึกตื่นเต้นไหมคะที่ได้รับในครั้งนี้
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น และทุกครั้งนะคะ คืออาจจะเคยผ่านการรับปริญญามาก็จริงนะคะ แล้วก็ได้รับโล่เกียรติคุณอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่บ่อยนักนะคะ แต่พอถึงเวลาแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นตลอด ก็ถือได้ว่าเป็นพิธีการนะคะ ก็จะรู้สึกอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ สำหรับเข็มเกียรติคุณนะคะ สำหรับคนที่ทำคุณประโยชน์เพื่อสังคมเนี่ย ต่ายเองคิดว่าคือคงไม่ใช่เพียงแค่ต่ายจะทำได้นะคะ คงมีอีกหลายๆอาชีพนะคะ คงไม่จำเพาะเจาะจงคนที่มีชื่อเสียง สาขาอาชีพอื่นๆนะคะ ก็ทำเพื่อสังคมได้เช่นเดียวกัน จะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็สามารถทำได้นะคะ ซึ่งต่ายคิดว่าหลายๆคนก็คงทำอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนได้ทำต่อไปค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ